ดีทุกท่านทุกคนมาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็มีแต่ความแซ่บความนัวทุกคนเอ้ยฮะไปเบิ่งกับข้าวเฮาหน่อยแม่มีสมแล้วเฮ็ดอิหยังกินเนาะบ่จักไปเบิ่งไปเบิ่งบู๊ยอิหยังนี่มีสม
แกงหน่อไม้ส้มแซ่
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่เหนียว
บแซ่บ อืม
และอิหยังอีกนี่นำเสนอ
ป่นเห็ด
ป่นเห็ดปาดติโธแซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดาไปกินนำคือเก่าคือเดิม ปาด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  อิหยังเอาห
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ัวเจ้าก็เป็นนั่นน่ะ
อยากงาม
<laughs> อย่างงาม
จ้ะ
โอ้ยอมหัวมันเถอะ
ซดน้ำก่อนเด้อ
ขนาดจมน้ำโคกโคกดึงหูออกจะหยอกจะหยอก
แซ่บแห้ง
อย่างไร
อืม
เอ้ยเอากินน้ำกันทุกคน
มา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 เด้อ
เขาห้อง หลายอย่างหลายอย่าง
วันเลย
แล่นไปเก็บบักถั่วพี่น้องเอ้ยอยู่สวน ไปมาจีหาหมากบ่ทันกับของเขา
เจ้าของเข้ามาก่อนบ่
เอาของเขามาเก็บก่อน
อืมเงินหลาน ไม่เป็นไรกินครับ
ร่างงามแต่วันนี้ ตัวฝักยาวก็จักอยู่ไสมันเขียวมันหาบ่พ้อมันมืดบ่ได้เอาไฟไป ขี่ไปฮอดกลางทางคือพ้อว่าโอ้ยลืมเอาไฟมา เอากินส่ำนี้แหละกินกับป่นเห็ดนี่ก็เอาไทยเออ
อืมแซ่บ
มาสดๆร้อนๆเลย
นี่
เดี๋ยวเอากินนำกันทุกคน ต้มไก่เหนียว ต้มไก่เหนียวใส่หน่อไม้ส้มนี่ก็สุดยอด ดึงหัวออกจะหยอกจะหยอกเนาะ ซดน้ำจักบาดกันนะ อืม พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ส้มกรอบกรอบ หน่อไม้ส้มก็เฮ็ดวังได้หั่นเนี่ยเฮ็ดวังวัง วังฝนนั่นล่ะ หน่อไม้ส้มก็ได้ อ่ะกินข้าวนำกัน เฮ็ดวางฝนมันก็ส้มแล้วเป็นละ กรอบๆเลย เลยทุกคน เอ้ยแซ่บๆป่นเห็ดก็สุดยอด พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงก็ขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยกันรวยกันทุกคนเด้อครับเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจก็อย่าลืมเด้อทุกคน คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆเด้อทุกคน ให้สู้ต่อไปซั่นเด้ ท่านได้คืบท่านได้คลานหยังดอก คอยเฮ็ดไปเนี่ย เอาพี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุขครับลำลาพาจากได้บัด ขอบคุณขอบคุณ สวัสดีอยู่ดีมีแห้งครับบ๊ายบาย กินข้าวนำกัน ยั่วๆน้ำลายไหลน้ำลายไหล